ม่วนม่วน ฟังหมอลำก่อนค่ะท่านผู้ชม ม่วนม่วน
ฟังเขาแซวแซวฮ้อง ลูกของโตไปไสน้อง แม่กะเว้าบ่ออก แม่กะออกบ่ได้ ทั้งไห้ทั้งอยากอาย แม่นี่หิวอยากข้าว หิวหลายๆ จนโตสั่น
โอ้ย อยากไห้เด้ท่านผู้ชม
หันใจลงบ่ฮอดห้อง พออยากฮ้องให้สวงใจ กินน้ำเขากะบ่ได้ ฮ้อนปานฟืนปานไฟ บายแล้วกะสิดไว้ ว่าสิกินให้สมใจมันกะกินบ่ได้ ฮ้อนปานไฟไหม้ขี้เถ้า เดินบ่ปากบ่เว้า คือกะตากะพื้น อดสาฝืนไปนำ เอาสาวแต่ลง ปีเส
ลง ให้แล้ว 100 ปัว ให้แล้ว 100
เดินส้มสามมาถึงบ้าน โยมพระบาลเพิ่นขังผูก แม่มาผูกขังเอา ทั้งเขาบ่ได้กิน แม่นี่เบิดหมดสิ้น บ่มีญาติกินอันหาคำเอ่ย มาคือคำโบราณจาดังฉันคนนี้ ลูกกะมีน้ำตาลคือกันกับม่วง อยู่ใส่นอคันลูกแก้ว
ข้าวสากบ่ ต่อ ต่อ
ก้าวถึงดวงวิญญาณน้อยเป็นผีพลอยมาคอยเป่า แนมหาลูกและเต้าสิเอาเขามาส่งบุญ
เจ้แดงให้ 100
ไปพี่จนวัดบัวอาราม
มึงถาม 20 บาท มามึงก็จะ 2,000
ว่าบ่เห็นลูกสาวเจ้า หรือลูกแม่มัวแต่เมาเล่นนอนเว้นบ่ฮู้ตื่น ฮอดยามตื่นยามนอนเลยบ่คิดทำหู บุญแก้วอีแม่ตน บุญเอ๋ยบุญสำคัญล้นไปทั่วถิ่น บุญเอาหอประดับดิน ปีละเทื่อเท่านั้นได้มาสร้างแต่แม่ยัง เสียงเอ๋ยเสียงก้องนึกดังตึงตึง ลูกแม่บ่ฟังบ่ ถามหมู่มานำกันว่าบ่เห็นลูกสาวเจ้า หรือลูกแม่จำเป็นล้น แนวใดเอ้ยลูกสาวแม่ เอ้ยลูกแม่เอ้ย เอาเปลี่ยนผู้อื่นก่อน
ใส่ล่ะ มีผู้อื่นอยู่บ่ คนใด
แล้วฝนตกหำใบตอง ว่านาเคยดำเป็นนาหวาน ใส่ตาสารเคมีเขาบ่หอมลมบ่ต่าง หลังทางเอ้ยเลวจังแต่กัน
แต่งตัวเขาเพิ่นก็สิงามเอง
บ่มีความสัมพันธ์ บ่มีหวาน บ่มีเว้าก็แห้งกัน ไปลงแขก เอาแต่เงินเป็นพระเจ้าสมัยนี้ต่างแต่หลัง เห็นแต่ถอยเฮือนอื่นเฝ้ามาลึงตึงต่าง โตกับฟังนำเขา สังคมเฮาก็เลยเป็นหลุดเทิงกันบ่มีได้ น้ำใจคนเลยหายแห้งคือนาแส
เอาละค่ะท่านผู้ชม ฟังพอหอมปากหอมคอ รำลึกถึงความเก่าความหลัง ตั้งแต่สมัยอยู่ลานโพธิ์เนาะ ปู่เพิ่นจ้างมาลานโพธิ์ ยามกลางเว็นให้ลำแซมเปิลเบิ่ง ยามกลางคืนเพิ่นก็ลำเป็นเรื่องแต่งโตงามค่ะ ในปีนั้นเนาะ สมัยปู่ลานโพธิ์ดังๆ เอาภาพความเก่าความหลังมาให้ฟัง ต่อไปคลิปหน้าสิให้ภาพเดือนสกาวลำกับน้องใหม่เมืองชุมแพมาให้เบิ่ง คลิปนี้เนี่ยจักแสน หลายแสนวิวค่ะ 900,000 วิวบ่ โอ้ 400,000 วิว 400,000 แล้วคลิปเดือนสกาวลำมัน 900,000 เกือบล้านวิวค่ะ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าอยากเบิ่งเดือนสกาวตั้งแต่สมัยเพิ่นบ่ทันแต่งตัวหวือหวาเนาะ ตั้งสมัยเป็นเด็กบ้านนอกอยู่เนาะค่ะเนาะ <coughs> หวยแม่สว่างนี่งวดที่ผ่านมาค่ะ มีหกโต เจ๊แดงเอาใส่เจ็ดโต เพราะเจ๊แดงว่า ถ้าไม่ให้มันข้ามมาหยังให้ถึง 67 เจ๊แดงก็เลยใส่ 67 ตื่มซื่อๆ เพราะว่าหวยเขาเจ้าว่ามาเจ็ดแฮงค่ะ งวดที่แล้ว เจ็ดทางใดก็มาเจ็ดแฮง เจ็ดคักเจ็ดแน่เนาะ งวดนี้ว่ามาใดแฮง มาเก้าบ่แฮง นี่ค่ะ 67 67 ค่ะ งวดก่อนเจ๊แดงเขียนให้เอง บ่แม่นของแม่สว่าง 61 เพิ่นก็เข้าเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 6116 เจ๊แดงก็ได้ตัวนี้ละ ได้มาเจ๊แดงก็ซื้อไว้เลย ตอนนี้เจ๊แดงก็ซื้อไว้แล้วในคลิป <coughs> ซื้อไว้เบิดแล้ว นี่งวดออก 03 เนาะค่ะ มันเด่นมาคู่นี้ซะ ตัวนี้มันบ่งามซะ 02 03 มันบ่งามซะ โอ้ยเนาะ ได้ออก 33 ได้เต็มๆ เลย มันก็หลายเจ้าหลายที่มาตรงกันกับ 03 มาตรงกัน ตรงกับหวยแม่สว่างก็เลยจัด เพราะว่าเพิ่นให้มายามใด เจ๊แดงก็จัดการซื้อไว้ก่อนเลยค่ะ บัดนี้พอมาทีหลังก็มาซ้ำซ้ำซ้ำ มันก็เลยได้หลาย งวดนี้สิมาตัวใดไปเบิ่งนำกันค่ะ นี่เนาะ คือผ่านมาแต่งวดก่อนเนาะค่ะเนาะ การันตีได้เลย ที่เพิ่นบ่เข้านั่น ที่เพิ่นบ่เข้ามาสี่งวด เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นตัดออก คัดออก งวดนี้เพิ่นสิบ่ตัดบ่คัดเด้ค่ะท่านผู้ชม หลายโตเด้งวดนี้ หลาย บัดเฮาสิเอาแข็งๆ หนักๆ เพิ่นหลายโตค่ะ เพิ่นว่าให้ความชัวร์ให้มันความถูก ที่ผ่านมานั้นบ่ถูก สี่งวดที่ผ่านมาบ่ถูก เพราะหยัง เพราะว่าเพิ่นคัดออก เพิ่นเอาแต่ตัวเด่นๆ มาให้ เพิ่นว่านะ เที่ยวนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาให้เบิดซุโต เพื่อกันพลาด ที่จริงหวยเพิ่นเข้าทุกงวด แต่ว่าเพิ่นคัดออก นี่งวดก่อนมีแปดโต งวดนี้มีหก มีห้าโตค่ะ งวดนี้มีห้าโตเนาะ งวดก่อนมีแปด งวดนี้มีห้า งวดนี้แฮ่งมีหลายค่ะท่านผู้ชม ไปละ มา นี่ค่ะ หวยแม่สว่าง ชุดเต็ม ตัวนี้ชุดรองที่เพิ่นคัดออกเด้อค่ะ ถ้าเพิ่นบ่คัดมันมีจั่งซี้ เอ้ย ถ้าเพิ่นคัดแล้วมันมีจั่งซี้ 59 50 51 52 69 60 61 62 ถ้าว่ามันออกแล้วเพิ่นก็ให้ฆ่าถิ่ม 61 กับ 50 นะคะ ว่ามันออกแล้วนะเนาะ ก็สิเหลืออยู่หกตัว ปกติแปดตัวเพิ่นคัดออกมา แปดตัวแทบทุกงวด บางงวดก็เก้าตัว ตั้งแต่สมัยปีนั้น ปีมันถูก 10 กว่างวดเนาะ อัน 59 59 ตรงกับเลขปู่ 38 ที่บอกเจ๊แดงมื้อวาน มื้อก่อนนี่ มื้อวานบ่ บัดนี้ 50 51 52 เลขมา 5 กับ 6 ค่ะ 69 60 62 ตรงกับเดือนสกาว ตรงกับเลขเดือนสกาว 60 62 ซึ่งก็ตรงกับหลายเจ้านะคะ 62 เนี่ย ตรงกับหลายเจ้ามากนะคะ เอา 14 ข้างล่างนี่เพิ่น นี่แหละค่ะ ตัวเต็ง ตัวที่ 9 ตัวที่ 9 ของเพิ่นเนาะ ตัวเด่นตัวเต็งเลย 14 714 ค่ะ ตัวเด่นตัวเต็งค่ะ ตัวที่ 9 ปกติแต่สมัยเพิ่นถูกบ่อยๆ เพิ่นจะให้มาเก้าตัว เก้าตัวทุกงวดทุกงวดเนาะ ถูกมายาวนาน 10 กว่างวด ถูกหลายกว่าล็อกของแท้อีก ทีนี้มันบ่เข้า ของเพิ่นบ่งามมันก็เข้าเด้ 10 ปีนั้น ออก 10 บ่ เพิ่นก็เข้า ออก 12 เพิ่นก็เข้า งวดออก 012 จำได้ หวยเพิ่นมี 12 งวด 10 หวยเพิ่นก็มี 10 มันบ่ถูกนำจั่งซั้นล่ะค่ะ เลขเพิ่นบ่งาม ก็เลยบ่ซื้อนำเพิ่นจักเทื่อ มองข้าม คันแม่นคือบัดเจ๊แดงสิเอาเด้บัดนี้ บ่ถูกค่ะ บ่ถูกเนาะ บ่ถูกมาสี่งวดซ้อน เบิดเงินไปหลาย หลายค่ะ บัดนี้มาถูกสี่งวดซ้อนอีก มาถูกคือสี่งวดซ้อนเอาก็บ่กล้ามั่นใจเนาะ ก็ถูกนิดๆหน่อยๆ บัดนี้พอเฮาสิเอางวดที่ห้ากลับบ่มาเด้บัดนี้ บ่มาสองงวดค่ะ บ่มาสองงวด บัดเพิ่นเลยมาให้อีก เพิ่งมาถูกได้สองงวดนี้เนาะ นี่งวดที่สาม เพิ่นเลยจัดชุดเต็มมาให้ค่ะ นี่ ชุดเต็ม ตัวที่เพิ่นคัดออก ชุดรอง บางทีมันก็ออกตัวรองนั่นนะ เพิ่นเลยเอากันความผิดพลาด ถือในชุดนี้ถูกแน่นอนนะคะ แต่ว่าเฮาบ่มักเฮาก็บ่ซื้อ อาจสินี่ละ 61 กับ 50 นี่ละ ออกไปแล้วเนาะ เฮาก็อาจสิบ่เอาเด้ค่ะ ตอนนี้กระแส 38 มาแฮง เจ๊แดงถ้าตามมันนั้น 38 คือมาแฮงเนาะ แต่ว่าไปเบิ่งล็อกของแท้มาเด้อค่ะ มีล็อก มี 38 บ่ เจ๊แดงคิดว่าน่าจะมีแต่ 37 เนาะ โอ้ย 39 บ่มีเด้อค่ะนี่ 39 บ่มี ซื้อตามเพิ่นนี่ล่ะเนาะ เจ๊แดงปู่นั่นบอก 59 เจ๊แดงกับ 70 80 ปู่ 38 นั่น เจ๊แดงว่า 59 นี่ก็จะสวยเนาะค่ะเนาะ เลขมาห้า เลขเจ๊แดงก็ตรงกับมาห้า ไม่มีสามสิทธิ์นี้ไม่มีถูกหวยนั่น มีห้าค่ะ เด่นห้า เพราะฉะนั้นเป็นได้ทั้ง 51 52 นะคะ 51 ก็เป็นไปได้เลขเด่นหนึ่ง ที่เด่นๆ เพิ่นก็ 114 ค่ะ ตัวผิดแผกแตกต่างหมู่ เพิ่นว่าตัวเด่นเด้อ 14 ตัวเด่น 714 เพิ่นให้มาค่ะ อันนี้ชุดรอง แต่ว่าเจ๊แดงว่าชุดรองนี่ล่ะเป็นชุดเด่นเลยค่ะ ชุดรองนี่เป็นชุดเด่นเลย 18 บ่มีเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ 18 กำลังดังมากๆ เลย ดังมาจากไสเนาะ 12 ก็บ่มีนะในนี้นะ จั่งใดก็ซื้อของเพิ่นนี่ดอก ส่วนตัวสิออกบนก็จักสิออกตัวใด สิออกล่างก็จักตัวใด ของเพิ่นนี่ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่งวด 03 มันออกไสล่ะ หึ ข้างล่างเนาะ งวดเมื่อกี้ 16 ก็ออกข้างล่างเนาะ ออกข้างล่างมาสองงวดแล้วเด้เนาะ นี่ก็ออกข้างล่าง นี่ก็ออกข้างล่าง แต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะ ตัวกลับเนาะ เลขเพิ่นกลับนำค่ะ แต่ก่อนก็ออกตรงๆ นะ ส่วนมากแต่ออกตรงๆ มาระยะนี้เป็นหยังออกตัวกลับเนาะ เอา ซื้อกลับไปกลับมานำล่ะค่ะ หลายตัวเนี่ย แต่ประกันความผิดพลาด จัดไปเลยค่ะ Jew แดงจัดไว้แล้วเบิดทุกตัว ยกเว้น 05 กับ 16 เฮ้ย คันออกมา 05 กับ 16 ก็ดวงของเฮาอีกแล้วล่ะเนาะ ตัวอื่นมีบ่แพ้ สิมาออกตัวเก่านี่ก็สิเฮ็ดจั่งใดค่ะ ก็เป็น 60 เท่าเนาะ แต่ว่าเลขเด่น 0 เลขเด่น 1 เลขเด่น 5 ของ Jew แดงเนาะ มาได้ ถ้า 5 ก็ 5 นี้เลย ถ้า 0 ก็มา 50 60 ถ้า 1 ก็มี 51 61 กับ 14 ค่ะท่านผู้ชม 14 เนาะค่ะเนาะ คันมาตามสูตรของเขาเจ้าก็มา 38 เอา จักไผสิเป็นหมู่เป็นจ่า ขอให้ท่านผู้ชมหามา มันสิบ่ต่องวดบ่ ขอให้มา 59 นะ ถ้ามาเนาะ เอา ท่านผู้ชมเบิ่งเจ้าอื่นประกอบนำก็ได้ ฟ้าวตัดสินใจ เบิ่งครูบาอาจารย์ท่านอื่นมาเบิ่ง ครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็แน่นอนอยู่คือกันเนาะ เบิ่งมาใส่กันเบิ่ง งวดก่อนดัง 7 คัก อาจารย์ใดก็ 7 บ่มาซ้ำเนาะ งวดนี้เอาใหม่ ก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆ ไปนำกัน งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม บ่ได้โฆษณาขายครีมเลยงวดนี้เนาะ ผู้ใดเบิ่งมานั่นอุดหนุนครีมกันเนี่ยค่ะ ขึ้นแต่เบอร์โทรให้หน้าจอนี่ล่ะเนาะ อ่ะ ไปเก็บอุปกรณ์ค่ำแล้ว อ้าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สั่งซื้อครีมทักมาเลยค่ะ